25 ปิยธิดาใจดี ยินดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะเธอมีโอกาสจะได้เป็นนางสาวเชียงใหม่หรือไม่เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกค่ะ5หมายเลขสุดท้ายอีกหนึ่งท่านได้แก่หมายเลข 13ค่ะสุจารี กาญจนกฤตค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วสองสาวนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับ และ ผู้ผ่านเข้ารอบนางสาวเชียงใหม่ ท่านต่อไปได้แก่หมายเลข 20 ครับทันจิรายารังสี
ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบ 5 หมายเลขสุดท้ายท่านที่ 4 กับการประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ได้แก่หมายเลข แสดงความยินดีกับหมายเลข 5 ค่ะชนนิกานต์ สุพิทยาพร
เหลืออีก 6 สาวงามแต่มีเพียงแค่1ท่านเท่านั้นนะครับ ที่จะมีโอกาสคว้าตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่และท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนได้แก่หมายเลข 3 ธิดาพรเกตทอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายนางสาวเชียงใหม่ครับ
ใช่แล้วค่ะ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 จะเป็น1ใน 5 สาวงามนี้นะคะแต่ว่าสำหรับในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
นะครับและช่วงนี้เราสองคนขออนุญาตไปที่ด้านกลางเวทีนะครับเพื่อ
ใช่ค่ะ
ฟังคำตอบจากผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ซึ่งกติกาในรอบนี้นะครับพวกเธอทั้ง 5 คนจะต้องเลือก2คำถามและมีเวลาในการตอบคำถาม 30 วินาทีนะครับจะดูปฏิภาณไหวพริบแล้วก็มุมมองของทั้ง 5 คนก่อนที่เราจะได้ทราบผลนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะเราจะเริ่มต้นจากหมายเลข 25 ก่อนเลยดีไหมคะ
ครับ
นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ปิยธิดาใจดีนะครับหรือน้องนกยูงนะครับ ศึกษาอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คำถามของหมายเลข 25 มีเวลา 30 วินาทีนะครับเราจะมีการสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก่อนตอบคำถามนะครับ
ใช่ ค่ะ
คำถามของหมายเลข 25 คือ อะไรคือคุณสมบัติเด่นในตัวคุณและคุณจะนำคุณสมบัตินั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้อย่างไร 30 วินาทีเริ่มต้นครับ
ค่ะ จุดเด่นของนกยูงนะคะ ความกล้าค่ะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะในทางที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนกยูงจะเป็นคนขี้อายค่ะ แต่ตอนนี้นกยูงกล้าที่จะเปิดตัวโอกาสให้ตัวเองในการมาประกวดนางสาวเชียงใหม่ค่ะ กล้าเปลี่ยนแปลงสังคมให้คนรอบข้างรู้ค่ะ ว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะหมายเลข25นะคะ
ปิยธิดาใจดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะลำดับต่อไปค่ะหมายเลข13ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สุจารีกาญจนกฤตนะครับอายุ 20 ปีนะครับศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะเรียกหนึ่งคำถามค่ะ
ชุดสีสดใสมาเลยนะครับคุณชาววิสาจะเป็นคนอ่านคำถามนะครับ
ใช่ค่ะนะคะคำถามก็คือว่าอะไรคือสิ่งท้าทายที่สุดสำหรับเมืองไทยและคุณจะช่วยให้ความท้าทายนั้นสำเร็จได้อย่างไรนะคะ
ค่ะสำหรับมิวนะคะ ตอนนี้ก็คือการที่ประเทศของเรากำลังต่อสู้กับโควิด -19 ค่ะ และสิ่งที่เราจะช่วยได้นะคะ ก็คือเราทุกคนต้องใช้แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ แล้วก็ Social Distancing เว้นระยะห่าง และที่สำคัญนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หมายเลข13นะคะลำดับต่อไปค่ะหมายเลข20ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ทันจิรายารังสีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเลือกหนึ่งคำถามค่ะให้พี่อนบเลยค่ะ
อุ๋มอิ๋มมีเวลา 30 วินาทีในการตอบคำถามนะครับ คำถามมีอยู่ว่า อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของโควิด -19 และคุณจะช่วยให้สังคมลดความกลัวจากสิ่งนั้นได้อย่างไร
ความน่ากลัวของโควิด -19 นะคะ คือตอนนี้ เราตื่นตระหนก แล้วก็บางคนไม่มีสติทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างล่าช้าและไม่ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นนะคะ อิมมองว่าการแก้ปัญหาคือการให้ความรู้ของโควิด -19 อย่างตรงประเด็น ทุกคนถ้ามีความรู้แล้วว่าโควิด -19 ป้องกันยังไง เราก็จะ สามารถป้องกันการแพร่กระจายได้ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะหมายเลข20 นะคะ
ขอบคุณมากนะครับทันจีรายารังสีครับ
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเรียนเชิญหมายเลข5ค่ะ
ชนนิกานต์ สุพิทยาพรนะครับศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับน้องกานต์อายุ
ค่ะ
22 ปีครับ
เลือกหนึ่งคำถามเลยค่ะ
เลือก 30 วินาทีในการตอบคำถามนะครับ
คำถามมีอยู่ว่าอะไรคือความดีงามที่สุดในสังคมและคุณจะช่วยกันรักษาความดีงามเหล่านั้นให้กว้างขวางได้อย่างไร
ความดีงามในสังคมนะคะก็คือการที่เรามีน้ำใจให้กันค่ะ สิ่งที่เราจะสามารถรักษาให้มันอยู่กับเราอยู่กับสังคมของเราต่อไปได้คือการที่เราเริ่มต้นเป็นคนที่จะให้คนอื่นก่อนค่ะ ให้คนอื่นโดยที่แบ่งปันน้ำใจนี้ออกไปแล้วการเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ามันจะสามารถนำไปสู่การให้น้ำใจต่อไปเรื่อยๆจนทำให้มันอยู่กับสังคมเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะหมายเลข5ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วหมายเลข3ค่ะ
ธิดาพรเกตทองคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะหนึ่งคำถามค่ะเชิญเลยค่ะ
ยูยี เลือกเลยนะครับ30 วินาทีนะครับในการตอบคำถามของยูยี่ คิดว่า อะไรคือความรุนแรงที่สุดทางสังคมและคุณจะช่วยลดความรุนแรงนั้นได้อย่างไรครับ
ค่ะสำหรับยี่นะคะ ความรุนแรงที่สุดในสังคมที่เราเห็นปัจจุบันคือ ความขัดแย้งที่เกิดจากการไม่รับฟังความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามค่ะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าจริง ๆ เราจะต้องรับฟังความคิดเห็นความแตกต่าง เราต้องอยู่กับมันให้ได้ และสิ่งที่จะแก้ไขให้จุดนี้ให้ปัญหานี้คลี่คลายไปก็คือ เราเป็นคนรุ่นใหม่ ก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ยอมรับความแตกต่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะโอ้โหทุกความคิดเห็นนะคะ
หมายเลข 3ธิดาพรเกตทองนะครับขอบคุณมากเลยทั้ง5สาวนะครับเดี๋ยวเราขอกลับไปประจำตำแหน่งของเรากันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ เป็นยังไงค่ะ ค่ะเดี๋ยว